สวัสดีทุกคนวันนี้ก็อยู่ในส่องสาวขมวนเมืองลาวคนเก่าคนเดิมนะทุกคน แต่ตอนนี้ก็คือมาเลาะลิ่นคลองเนาะนี่ อันนี้ก็เป็นคลองน้ำเทินเนาะเป็นสายน้ำเทินเนาะ นี่ ก็คือบรรยากาศดีนะวันนี้เนี่ย เราก็มีอ่ายูทูบเบอร์เนาะสื่อดังเนาะมานำเนาะนี่เฮ็ดอย่างเนาะนั่งอยู่นั่นน่ะ
เอา
อ้าว
อ้าวสบายดีสบายดีซ่อมรถอยู่เมื่อกี้นี่นะ
สอบสอบรถเนาะนี่
ขี่ไปซ่อมไปนะฮะ กะ เอ่อยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง
สาวขมวน
สาว คำม่วนเมืองลาวนะฮะสาวคำม่วนเมืองลาววันนี้พาอายมาอยู่ที่เขื่อนน้ำเทินสายน้ำเทิน
เมืองลาว หลังบ้านเนาะนี่ก็
ตัวนี้สายน้ำเทินมันปะ
แม่นล่ะ
สายน้ำเทิน
สายน้ำเทินอันนี้นะ
อันนี้น่ะไหลมาจากไสไหลมาจากหน้ากายบ่
พูนนากายตีนภูพูนน่ะ
อ๋อมองเขื่อนน้ำเทินสอง
แม่น
ตัวนี้เป็นสายน้ำเทินเขื่อนน้ำเทินสองเนาะ
นี่
อ๋อบรรยากาศดีมากเลย
นี่ภูผา ก็คือ
บอก
หมอกกำลังคุ้มอยู่
เออ
ฝนหากระเซ้านะทุกคน
อันนี้เนี่ยบอกไว้ก่อนว่าอยู่หลังบ้านของเจ้า อยู่หลังบ้านของนางปาดเด้อนี่เด้อนี่เด้ออยู่หลังบ้านเลยอันนี้นะ
นี่คือหลังบ้านของเราเลยเนาะ
อืมเป็นเป็นเคลื่อนมาอย่างก่อนคือเป็นภูเขาหินปูน
แม่ภูเขาหินปูน
ภูเขาหินปูนโอ้ยงามขนาดเลยครับงามขนาดเลยผู้ใดเดินทางมานะครับผ่านจากเอ่อท่าแขกมาแวะเฮินนางปาดก่อนนะฮะซิมเหล้าก่อนเด้อ
มาซิมเหล้าก่อนเด้อ
ซิมเหล้าเสร็จแล้วก็มา
ก่อนที่ไปออกเดินทางเนาะ
มาเบิ่งบรรยากาศจังสีแหละนะครับ พันล้านอีหลีเลยครับเป็นภูเขาหินปูนครับงดงามมากๆเลยมื้อนี้ก็ได้มีโอกาสมาอยู่นี่ก็ถือได้ว่า
พันล้านเนาะ
สวงฝนตกพวกเฮาถ้าฝนเศร้าก็เลยฝนตกเบิดมือเบิดเงี้ยนจนได้มาเศร้าสวงแรงก็เลยได้มีโอกาสพาเพื่อนๆมาเบิ่งบรรยากาศที่เขื่อนน้ำเทินนะครับที่สายน้ำเทินถ้าเขื่อนนะอยู่หน้ากายอันนี้เป็นสายน้ำเทินที่จะไหลลงไปสมทบกับเซบังไฟพุละ
โอ้ไหลลงลุ่มพุ่นแหละทุกคน
ไม่ต้องโขงเลย
นี่
ไม่ต้องเดี๋ยวเขาจะขี่เดี๋ยวเขาจะเข้าไปเบื้องในเนาะขี่รถเข้าไปเบื้องใน
นี่ เราจะขับรถไปทางในมันแล้วทุกคน
พูดเนาะ นี่นี่หลังหลังเฮือนนางปาดอยู่นี่นี่เฮือนเพื่อนอยู่หันน่ะ
โอ้นปุ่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 น
เออ
บ่เห็นนะทุกคนก็คือป่าบังเนาะ
เอา เห็นแล้ว ป้าปะเอาโยนยืนเบื้อง
<laughs> นี่ทางนี้ทางนี้นี่นี่อันนี้คือหลังเฮือนของเราเนาะทุกคนเดี๋ยวจะไปขับเลาะลิ่นไปทางหน้าพุ่นแหละทุกคนไปเบิ่งภูผาป่าไม้เนาะว่าจะเป็นจังใดกะเตรียมรับชมกัน จะดีหน่อยหนึ่งเนาะถึงว่าจะบ่ฮ้อนมันจะจะบ่ฮ้อนปานใดเนาะ บ่ถึงขั้นฮ้อนแฮงเนาะนี่ เดี๋ยวเราจะขับรถอ้อมไปเป็นแบบสามร้อยหกสิบองศาเนาะทุกคน เราจะขับไปทางลุ่มอีกเนาะจะไปเลาะเบิ่งบรรยากาศทางลุ่มว่าจะเป็นจังไดเนาะ
สบายดีโอ้สบายดี เข้าข้ามนี่ก็ได้ได้เนาะนี่เนาะ
เป็นหยัง
โอ้ทางคุณก็ได้ ข้ามไปทางพี่ดีกว่า
นี่เพื่อนพูดเลยก็ได้
โดยโดย โอ
โดย้ ไปก่อนนะทุกคน
ไฟฟ้า โอ้ เสียวสันหลังบอกริมสายน้ำเทิดริมสายน้ำเทิดโอ้ งัว ผักวัด เออผักก็ <laughs> เล่นน้ำแน่ จุดสุดสายเลยเนาะภูเขาเนาะ สุดสายเลย
สุดสายเลย
สายเลย
คือตอนนี้กะตะเวนได้รับผาแล้วเนาะไกลแล้ว อันนี้ก็คือเป็นสายน้ำคลองเนาะนี่อันนี้ก็เจ้ากำลังใส่มองเนาะ
ไม่มอง
นี่ใส่มอง ก็คงจะมีป่าหลายนะทุกคนเห็นป่าบอนอยู่ นี่ บรรยากาศก็คือโคตรดีเนาะ ชิง
งามมากเลย งามมากเลยจุดตรงนี้
งามหลาย
ปาดบอกว่าเป็นจุดที่เสียวเห็นบ่เพิ่นบอกว่าเข้ามาแล้วภูเขาหลายเพิ่นยาน
<laughs>
ทั้งทั้งที่ เกิดอยู่แถวนี้ <laughs> ตอนยังน้อยอยู่ได้เคยมาเล่นมาแถวนี้
บ่
บ่เคยเนาะทั้งภูเขานะทั้งพุ้นน่ะ ถ้ามันรับขอบฟ้าไปอ่ะนี่บ้านเจ้าจะมืดเลยภูเขาลูกนี้เป็นภูเขาที่บังพระอาทิตย์เอาไว้ประมาณ
แม่น
สิบหก สิบเจ็ดนาฬิกากับมืดแล้วอยู่นี้เพราะว่า พระอาทิตย์บังบดบังอยู่หลังภูเขาลูกนี้
ฝังบอนนี้เลย
เนาะ น่าจะเป็นอุทยานนะคุณเนาะโมเมนต์เนาะโมเมนต์เนาะเป็น
บ่แม่นน่าจะบ่แม่น
น่าจะรักษารักษาป่าเอาไว้
นี่อันนั้นก็เจ้ากำลังปลูกก็เจ้าปลูกต้นวิกเต็มเลยทางนะ
ทางพุ้นทางพุ้นเป็นอย่างทางพุ้น
อ่า
เป็นอย่างทางพุ้น
มันมีเขื่อนก็เจ้าสร้างเขื่อนอีก
สร้างเขื่อนบ่
แม่นเป็นน้ำ
ถ้าถ้าพุ้นออกไปทางพุ้นเป็นอย่างยมราช
แม่นแถวสร้างแก้วยมราชเนาะทางพุทธคน
ยมราช สร้างแก้วยมราชสร้างแก้วนี่เป็นบ้านบ่
เป็นบ้านสร้างแก้ว
บ้านสร้างแก้วเมืองยมราช
แม่
อ๋อยมราชก็อยู่ฟากนี้ไป เฮ้ย อันนี้ตัวยมราชเออ
ยมราชเนาะ
ยมราชทั้งพี่ออกไปทะลุยมราชอันนี้บ้านเออ
ทะลุพุ้น ทำพ่วงแถวนี้
บ้านน้ำพ่วงก็ยังว้าอยู่ยมราช เอออันนี้อยู่ยมราชชัดๆเลย
<laughs> พอพีทนี่ เดี๋ยวเราจะขับรถไปนะทุกคน ตอนนี้ก็คือเรากำลังเนาะ อ๋อมาทางนี้นะทุกคน
หน้าแถวนี้เขาใส่ปุ๋ยอยู่บ่
น่าจะใส่
ใส่บ่
แม่ มัน
แต่ว่าเขาใส่ปุ๋ย
น่าจะใส่ปุ๋ยนะ
มันเป็นหน้าธรรมชาติเนาะ ยังแบดเจ็บยังบอย
<laughs> ดัง <laughs> นิยมฮิตแหละตรงนี้ เด็กน้อยก็คือมากเนาะ เพลงนี้ทรงยังแบด คือบรรยากาศเนาะอยู่นะ <laughs> นี่ ก็คือเราได้มาทางพระพีทุกคนข้ามขัวมาจากพระพุทธแล้วนี่คือบรรยากาศเนาะ
อากาศดีเนาะ
บรรยากาศดี แต่เสียดายแต่
อ่า เขา
มีเมฆหลายเนาะ มันอยากมืดครึ้มเนาะ
เขางาม
แต่ก็บ่เป็นหยังนี่ วิวเฮาได้ ภูผาก็คืองามแฮงทุกคน ตอนนี้กาพระเจ้ากำลังดำนาเนาะนี่เขียวๆแถวนี้ก็คือเขาได้ดำนาเนาะ จะพาทุกคนไปเบิ่งบรรยากาศระหว่างการเดินทางกันเลย สามนี่ตอนนี้เราก็ฮอตแล้วทุกคน ก็คือวิวดีเนาะงาม นี่ ตืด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 
สุดยอด เบิ่งเอาโลด
เป็นจังได
เขาระเบิดภูเขา เออเขาเอ็ดโลกโมปูนบ่น่ะภูเขาหายไปครึ่งนึงเลย
หายไปหมดเลยแถวนี้เนาะ
เออหายเบิดเลย กะงดงามไปอีกแบบ
งามหลาย
แต่ว่าไอ้ว่าทั้งพีทั้งพีทั้งพี
ทางพี่ก็คืองามนะทุกคน
ทั้งพีทั้งพีอ่ะสีงามก็งามพอๆกันแหละแต่ทั้งแต่ทั้งมักทั้งพี
แต่ว่าแถวนี้งามกว่า
มักมันมันได้ทอดสายตาออกไปไกลๆอะนะ
แม่น เห็นกวางเลยนี่อันนี้ก็
ทอดสายตาออกไกล
เป็นภูผาแล้ว นี่ สามร้อยหกสิบองศาเลยทุกคน นี่ ทางนั้นกับเจ้ากำลังดำนาเนาะ นี่ เจ้ากำลังดำนาเลย แถวนี้ก็คืองามหลายทุกคนนี่ อากาศก็ ดีเนาะลมเย็นเย็นนี่เบิ่งจากต้นไม้เนาะ ที่กำลัง ปิวเนาะ ลมพัด นี่ถ้ามาตอนที่ มันกำลังแดดแดดเนาะก็คืองามเนาะตะเวนก็จะตกอยู่บ่อนนี้ทุกคน ตะเวนจะตกอยู่บ่อนนี้ แต่มื้อนี้ก็ ฝนก็ตกเนาะทุกคนก็ได้บรรยากาศในที่มีแบบมีหมอกเนาะก็งามไปอีกแบบเนาะ ก็คืองามหลายเนาะทุกคน ก็ยินแต่เสียงกบเสียงเขียดเนาะ เสียงนกเนาะฮ้องดังดังทุกคนนี่อันนี้ก็เป็นเสาสัญญาณเสาไฟนะทุกคน บ้านเมืองของเฮาก็เพียบพร้อมไปด้วยภูผาป่าไม้นะทุกคนแถวทางนี้ก็เฮาก็เคยมาเทื่อหนึ่งนะทุกคนมาช่วงนั้นก็เป็นช่วงที่แดดกำลังอ่อนๆเนาะ แดดกำลังตกอยู่ที่อัน ภูผาลูกนี้เนาะ กระสุนนั้นก็งามทุกคน งามบ่ แพ้เดียวกับทางนี้เลยอ่าบรรยากาศในยามฝนเลยทุกคน นี่ ได้มีโอกาสพาทุกคนมาเลาะเบิ่งบรรยากาศเนาะธรรมชาติบ้านเฮาเนาะ นี่ นี่ ส่วนคลิปนี้ก็จะจบเพียงเท่านี้นะทุกคน ก็ได้มีโอกาสพาทุกคนมาเบิ่งบรรยากาศเนาะ อ่าแถวเมืองยมราชนะทุกคนนี่ ก็คืองามหลายเนาะ นี่ ก็คืออากาศดีเนาะ มีวิวที่งามเนาะ นี่ ส่วนคลิปนี้กะจะจบเพียงเท่านี้ทุกคน มีโอกาสได้พาไอ้ผู้ไทดำ adventure มาเลาะหลินเนาะ นี่ บรรยากาศของเราก็จะจบเพียงนี้ พบกันในคลิปต่อไป ส่วนคลิปนี้กะอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้เราเด้อ
บายบ๊ายบาย บรรยากาศดีมากเลยครับ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย